Eco Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้พามาชมระบบ Off Grid Hybrid นะครับ เป็นตัว lvtopsun 6 Pro นะครับ กับแบตเตอรี่ 51.2 โวลต์ 300 แอมป์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พี่เขาติดต่อตั้งแต่พี่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับ เขาบอกกลับไทยแล้วก็ให้มาติดให้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราเดินระบบนะครับ ติดตั้งให้สวยๆเลยครับ ตอนนี้เราเซตค่านะครับ ให้แบตเตอรี่เป็นแบตเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้แบบค่า SOC นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 86% นะครับ จะตัดที่ 20% นะครับ เพราะว่าเราตั้งตัดที่ 20% นะครับ ไปดูที่เมนูตั้งค่านะครับ อยู่ที่เมนู 21 นะครับ โอเคนะครับ แบตเตอรี่จะตัด cut off ที่ 20% นะครับ โดยเราดูสถานะหน้าจอได้แบบนี้นะครับ 1 เลยนะครับ ก็จะโชว์หน้าที่ 1 นะครับ จะเป็นหน้านี้นะครับ เราสามารถดูได้ว่าโหลดดึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดึง 1.2% เองนะครับ ตอนนี้ตรงนี้แสดงสถานะไฟ AC ที่จ่ายออกไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโวลต์แบตนะครับ อันนี้เป็นโวลต์ PV นะครับ จะมี2 string นะครับ ผมต่อเข้าไป string เดียวนะครับ ต่อไปนะครับ กดลูกศรลง1ครั้งนะครับ ก็จะบอกกำลังที่ใช้ไปนะครับ ก็คือ 112 นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ หน้าจอไม่ค่อยชัด มืดหน่อยนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 86% นะครับ ตอนนี้มีการชาร์จอยู่นะครับ แต่ว่าก็ชาร์จไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดบดนะครับ มาดูระบบนะครับ ระบบนี้ ติดตั้งสวยๆนะครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 300 แอมป์นะครับ เราดูหน้าจอได้นะครับ ไปที่เมนูนะครับ ไปที่ Analog Info นะครับ กด Enter เข้าไปนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 53.81 โวลต์นะครับ เรากด down ลงไปหน้าที่ 2 ไป Cell Capacity นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 85.93% นะครับ แบตเตอรี่จากที่โชว์หน้าจอของแบตเตอรี่นะครับ เป็นไป 85.9495 นะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับ เราไปดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอจะปัดเศษเป็น 86% แล้วนะครับ โอเคนะครับ ระบบนี้นะครับ เป็นระบบ Off Grid Hybrid 6 Pro นะครับ ขนาด 6 กิโลวัตต์นะครับ แบตเตอรี่ 300 แอมป์ ระบบสวยๆนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ Eco Solar Cell นะครับ เบอร์โทร 090-987-6542 นะครับ